สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมาสถิตภพวินาศ นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาเดินถอยหลัง ดาวเสาร์เนี่ยเดินถอยหลัง ชาวราศีมีนก่อนหน้านี้อาจจะมีในเรื่องของการติดขัดติดอุปสรรคนะคะ ทั้งปัญหางาน ทั้งปัญหารายจ่าย ทั้งปัญหาบ้านเครือญาติต่างๆนะคะ ตรงนี้ต่อไปนี้ดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ เขาจะเดินหน้าตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนนะคะ เขาจะเริ่มนะคะ เขาจะเริ่มเดินหน้า อ่า แล้วก็ยาวไปถึงปีหน้าเลยนะคะ ปีหน้าเนี่ยช่วงจังหวะที่เขาเสิร์ชก็จะนู่นแหละ จังหวะมกรานะคะ แล้วก็จะย้าย ย้ายก็นู่นแหละนะคะ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ มาทับลักตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยนะคะ ชาวมีนเนี่ยนะคะ อ่า จุดแรกเลย อันดับแรกเลยนะคะ ของชาวราศีมีนตัวเองอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานบางท่านนะคะ ใครที่ทำงานไปเกี่ยวข้องกับงานทางไกล จะมีโอกาสที่ดี หรือหมายถึงทุกอย่างมันน่าจะเริ่มคืบหน้า เริ่มก้าวหน้านะคะ ตรงตัวเอง ส่วนบางท่านนะคะ ก็จะมีโอกาสได้โยกย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ตรงนี้ ส่วนในเรื่องของบ้านนะคะ ในเรื่องของบ้าน ใครที่ติดคาราคาซังในเรื่องของการจัดการต่างๆ เอกสารธุรกรรมต่างๆ ไปเกี่ยวเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะ หรือ หรือบางท่านอาจจะได้ทำบ้าน นะคะ ได้บ้านใหม่ ได้ยกย้ายบ้านใหม่ ได้ขายบ้าน บางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้ทรัพย์สินเก่าได้ด้วย ถ้ามองในมุมดีก็คือการได้ทรัพย์สินเก่า นะคะ หรือได้เคลียร์ธุรกรรมบางสิ่งบางอย่าง ไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทรัพย์เก่า ทรัพย์มรดกต่างๆนานา แล้วก็อ่ะในเรื่องของบ้านนะคะ ก็อาจจะหมายถึงอะไร หมายถึงว่าสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายบางท่านก็จะมีในเรื่องของเอ่อเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่เครือญาติอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบ่งบอกว่า มันก็น่าจะมีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เสาก็โยกถึงการเงินนะ การเงินต่างๆนานาช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหนักหน่อย แต่คุณก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่ในทิศในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ใดๆแล้วก็แล้วแต่ชาวราศีมีนนี่คือจุดเริ่มต้นของคุณที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปีหน้าด้วยนะคะ เพราะปีหน้า ดาวเสาร์ นะคะ ย้ายมาทับลักดาวราหูออกจากชะตา ดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ นั่นคือปีหน้าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆนะคะ ก็ทีนี้เรามาดูกันค่ะนะคะ เรามาดูกันว่าชาวราศีมีนเนี่ยเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์เนี่ยคุณจะเป็นยังไงบ้างในเมื่อดาวเสาร์เริ่มขยับละ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของงานเงิน สุขภาพร่างกายนะคะ ตรงนี้ อ่ะมาดูภาพรวมก่อนนะ นะคะ อาจจะมีในเรื่องเงินมันก็น่าจะเป็นในเรื่องของแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของครอบครัวบ้านอย่างเงี้ยนะคะได้ได้อ่ะมาดูกันค่ะชาวมีน โอ้ ปัญหาทุกปัญหา คุณกำลังจะมีทางออก นะคะคุณกำลังจะมีทางออกตรงที่ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหาอะไรต่อ ที่ผ่านมาก็แล้วแต่เรามองว่าปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะเริ่มค่อยๆคลี่คลายนะคะเริ่มค่อยๆคลี่คลายบางท่านมีโอกาสในเรื่องของปัญหาตรงนี้อาจจะหมายถึงการไม่เอาละการย้ายจากจุดจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งละนะคะหรือหมายถึงการย้ายบ้านเปลี่ยนบ้านย้ายงานได้ไหมได้ตรงเนี้ยเรื่องของการเงินจะมีโชคการเงินค่ะ ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะใครที่การเงินก่อนหน้านี้ติดขัดคุณก็อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะการติดต่อการเจรจาอะไรต่างๆนานาก็ย่อมส่งผลดีในเรื่องของการเงินของคุณนะคะส่วน ในเรื่องของบ้านในเรื่องของบ้านก็น่าจะเป็นในเรื่องของบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการผิดใจกันบ้างกับวงศาคณาญาติกับเครือญาติต่างๆนานานะคะมันก็น่าจะมีในเรื่องของอะไรที่มันดีขึ้นเช่นกันหรือแม้แต่กระทั่งว่า สุขภาพร่างกายของใครล่ะ ของคนในครอบครัวอย่างเงี้ย นะคะมันก็น่าจะโอกาสที่ดีขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าอะไรต่างๆนานาที่คุณเป็นกังวลไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติต่างๆนะคะ อ่าหรือคุณรอคอยข่าวดีอะไรจากเครือญาติอย่างเงี้ยก็น่าจะได้นะคะตรงนี้หรือบางท่านจะมีการได้บ้านเปลี่ยนบ้านย้ายบ้าน ทำบ้านใหม่ นะคะได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะในเรื่องของบ้านนะ ส่วน จะมองในมุมมองว่าใครต้องการเปลี่ยนแปลงใครต้องการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆเดี๋ยวขอขยายหน่อยนะ ที่คุณพยายามมาน่ะนะคะที่คุณพยายามมาต่อไปนี้คุณจะมีโอกาสที่ดีความสุขความสมหวังความสมปรารถนาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงย้ายงานเปลี่ยนงานเริ่มต้นงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆแต่ต้องบอกก่อนว่านี่แค่จุดเริ่มต้นนะนี่แค่จุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่าหรือคุณทำอะไรมาเนี่ยคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าก็ต้องสู้นะคะก็ต้องสู้ส่วนบางท่านก็โลเลจริตตัวเองอยู่ว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนงานย้ายงานจะอะไรดีไหมถ้าท่านใดโลเลจริตตัวเอง สุดท้ายท้ายสุดก็ไม่พ้นที่ดาวเสาร์พอย้ายราศีมาทับคุณเนี่ยคุณต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อยู่แล้วนะคะตรงนั้นมันก็อาจจะมันก็จะไปเกิดความโชคดีในความสำเร็จของคุณแต่ถ้าใครเปลี่ยนมาก่อน หรือทำมาหรือกำลังจะเปลี่ยนกำลังจะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆโอกาสความก้าวหน้าของคุณก็จะเกิดเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของ โชคจะเน้นไปในเรื่องของโชคงานการจัดการโชคชีวิตทุกสิ่งอย่างมันเริ่มจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มมองเห็นในลักษณะที่ว่าอ่ะ เบาบางลงคลี่คลายลงการจัดการสำเร็จเสร็จสรรพนะคะสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายก็จะมองในมุมมองว่าใครเป็นอะไรมา ก็ เชื่อว่าก็น่าจะรักษา ที่มันดีขึ้นนะ นะคะ อ่าส่วนบางท่านจะมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันโชคอุปถัมภ์ได้ไหมได้นะตรงนี้นะคะคุณอาจจะมีโชคงานที่มีคนเข้ามาที่คุณรอคอยงานจากใครอยู่ก็ได้นะคะที่เขาช่วยช่วยเหลือพร้อมช่วยเหลืออ่ะคุณก็จะมีโอกาสตรงนี้ด้วยส่วนในเรื่องของความรัก อ่าความรักจะบอกคร่าวๆนะคะบอกแค่คร่าวๆดีกว่าคู่รักครอบครัว อืม คู่รักครอบครัวเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์การได้อะไรใหม่ๆร่วมกันบ้านใหม่อะไรใหม่ร่วมกันทำธุรกิจใหม่ร่วมกัน นะคะตรงนี้ หรือจะมีในเรื่องของการจัดการการย้ายบ้านการเปลี่ยนบ้านอะไรก็ได้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก มีเนี่ย จะบอกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศทับลักษณ์อ่ะคือดาวราหูอ่ะนะคะมันมันใครที่มีปัญหาความรักอ่ะมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนแหละนะคะราหูทับลักษณ์ส่วน คนโสดมีโอกาสนะคะชาวโสดก็อาจจะมีโอกาสนะ นะคะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักรักตรงนี้อาจจะเป็นรักจากที่ใดก็ได้รักมาจากสายงานได้รักมาจากทางไกลได้ได้ทั้งนั้นได้หมดทุกอย่าง นะคะตรงนี้ โอ้แต่ก็จะบอกแค่ว่า ช่วงนี้คุยไปก่อน ให้รอปีหน้าปีหน้าเป็นปีดีของคุณนะคะราหูออกแล้ว เสาร์ก็มาทับรักจุดเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องเกิดขึ้น ใครที่มีปัญยิ่งใครที่มีปัญหาต่อกันอ่ะยังไงก็น่าจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะว่า ในเรื่องของงานค่ะเงินค่ะ นะคะสุขภาพร่างกายแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวเป็นยังไงบ้างครอบครัวอาจจะไม่ใช่แค่คู่รักครอบครัวก็คือเรื่องของบ้านเกี่ยวข้องกับบุคคลในบ้านนะคะมันมันเชื่อมโยงกันหมดมันสัมพันธ์กันหมดนะ มาดูกันนะคะ มาดูงานค่ะ ชาวมีน ปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นข้อดีเป็นจุดดีของคุณมากๆ จะมีโชค จะมีข่าวดีในเรื่องของงาน โอกาสงานเริ่มคืบหน้า อุ้ยคุณจะมีโชค มีโอกาสใหญ่ๆ การตกลงการเจรจาต่างๆนานา ก็นำมาซึ่งการเงิน นำมาซึ่งโอกาส นำมาซึ่งความสำเร็จ คู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานา ก็ย่อมเป็นไปได้ด้วยดี ใครอยากจะทำงานลงทุน ใครอยากจะลงทุนร่วมกับคนใกล้ตัว กับผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัว กับคนในครอบครัว ก็น่าจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้นะคะ ส่วน ใครต้องการ ลงทุนหรือคุณลงมาแล้วดีกว่านะคะหรือคุณกำลังจะลงทุนกำลังคุณกำลังตัดสินใจคุณกำลังแบบว่าเอ๊ะเอายังไงดียึกยักยึกยัก ยังตัดสินใจไม่สะเด็ดน้ำอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะมีโอกาสได้ตัดสินใจได้ทำอะไรใหม่ๆซึ่งมันก็เป็นโอกาสของคุณอย่าลืมว่าโอกาสตรงของคุณนั้นมันคือโอกาส ที่ปีหน้าฟ้าใหม่ด้วยนะคะตรงนี้นะ ส่วนบางท่านก็ จะออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนใครที่เปลี่ยนแล้วโชคมาค่ะ งานมา ทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยอะไรล่ะ ความมุมานะความอดทนความขยันด้วยนะเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณถดถอยถอยหลังบางครั้งบางคราวก็จะรู้สึกถึงล้าบางครั้งบางคราวก็รู้สึกถึงการอยากจะแบบว่ามันเป็นอารมณ์จริตแปรปรวนอะนะคะเพราะอาราหูทับลักอะมันเหมือนกับว่าอ่ะบางทีก็ล้าบางทีก็อยากสู้อะไรอย่างนั้นอะนะคะแต่ก็ขอให้สู้เพราะดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าละนะคะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะไรมันก็เป็นจริงได้อะไรมันก็สมหวังได้ นะคะของคุณ ส่วนในบางเคสมีปัญหาในสายงานก็ต้องออกงาน นะคะก็ต้องออกงานบางท่านออกงานเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่ามาลุยมาสร้างมาสู้มาบุกเบิกงานส่วนตัวของตัวเองก็มีนะคะจากเคยทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆนานาเนี้ยอันนี้ก็เกิดขึ้น ส่วนก่อนหน้านี้ใครลงทุนอะไรมาเสียทรัพย์ จ่ายออกโอ้มีแต่รายจ่าย มีแต่เงินที่ลงทุนไป นะคะคุณก็อาจจะมีโอกาสในลักษณะที่ว่า เอ่อจะมองว่ามีโอกาสในลักษณะที่มันดีขึ้นดีกว่านะคะหรือบางท่านจะมองในรูปแบบแบบนี้ก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่า ถ้าลงไปมันมีแต่จ่ายออกจ่ายออกจ่ายออกคุณอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะ เรายอมทิ้งตรงนั้นดีไหมแล้วเราลองไปมองอื่นๆทำอะไรอย่างอื่นอันนี้คือสำหรับคนที่มีกำลังทุนกำลังทรัพย์นะนะคะ ส่วนบางท่านก่อนหน้านี้ยื้อไปยื้อมาคาราคาซังในเรื่องของงาน เรามองว่าตอนนี้ความคิดของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ ตอนนี้ความคิดของคุณคุณเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆละหรือบางท่านก็บอกแล้วว่าต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานออกงาน นะคะตรงนั้นอ่ะอ่ะมาดูค่ะโชคใหญ่มานะคะโอกาสมานะปีหน้าฟ้าใหม่เป็นปีแห่งความสำเร็จของคุณนะเพราะฉะนั้นใครเปลี่ยนอะไรตอนนี้ใครทำอะไรช่วงนี้ ขอให้แค่ว่าเรามีพลังใจของเราก็พอละนะคะเรามีพลังใจของเรา มาดูในเรื่องของ การเงินค่ะ งานคือโชคนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยโยกไปถึงตำแหน่งงานด้วยนะ นะคะมีการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะบางท่านเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับบางท่านเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะมาดูการเงินค่ะ ก็เสาร์ไปโยกถึงการเงินด้วย อดทนสู้ขยันลุย เหนื่อยยังไงก็ลุยถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้ว่าช่วงนี้คุณมีแต่รายจ่ายรายจ่ายนู่นนี่นั่นไปหมดเลยนะคะบางท่านมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน บางท่านได้ปรับปรุงบ้านบางท่านได้ย้ายบ้าน นะคะอ่าก็ขอให้ เรียกว่าไงดีอ่ะ ก็ขอให้อดทนต้องใช้คำว่าอดทน ส่วนในบางเคสจะมีการเปลี่ยนแปลงงานหมายถึงการเงินคุณต้องดีขึ้นมั่นคงขึ้นเสถียรภาพมากขึ้น นะคะอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินก็เริ่มหมดสิ้นไปด้วย นะคะตรงนี้นะ แต่บางท่านไม่ได้เปลี่ยนงานนะแต่หมายถึงว่าตรงนี้คือเงินเงินคืออุปสรรคคือปัญหาต่างๆนานามันเริ่มเบาบางลง และการหมุนเงินต้องดีขึ้นนะคะ ส่วนบางท่านมีเกณฑ์การ ย้ายบ้านขายบ้านขายทรัพย์สิน ได้ย้ายบ้านอ่ะอาจบางท่านอาจจะต้องย้ายไปอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเออที่อยู่อาศัยค่ะ นะคะ การติดต่อการเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มขับเคลื่อนละ ก็หมายถึงอะไรเริ่มมีความหวังมีพลังมีกำลังใจให้กับตัวเองละเม็ดเงินเริ่มเข้ามาละใครต้องการทำอะไรใหม่ๆงานส่วนตัวงานอาชีพอิสระอีกหนึ่งอาชีพนะคะงานเรียกว่างานที่ใช้ความสามารถ เขาเรียกว่างานเฉพาะกิจงานเฉพาะเจาะจงงานที่แบบว่าไม่ใช่ทุกคนต้องทำงานทำทำได้อย่างนั้นอ่ะอันนั้นก็คือโอกาสความหวังของคุณอีกหนึ่งช่องทางรายได้มากๆนะคะและจากนี้ไปด้วยการเงินอะไรใดๆก็ตามไม่ว่าคุณทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ต้องเปลี่ยนแปลงที่ต้องโยกย้ายนะคะทำงานหาเงินส่วนตัว การเงินของคุณจะคล่องขึ้นค่ะ นะคะจะคล่องขึ้น มาจากอะไรความมุ่งมั่นความตั้งใจความเชื่อมั่นในตัวเองอย่าเขาเรียกว่าอย่าป่วยใจ นะคะอย่าป่วยใจเท่านั้นพอ ส่วนในบางท่านนะคะ อุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินก็น่าจะเริ่มคลี่คลายนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรามองว่าชาวราศีมีนผ่านพ้นมาถึงวันนี้ได้อะ คุณก็น่าจะ ผ่านความอึดอัดผ่านความทุกข์ผ่านผ่านความแบบว่าแย่ๆมานะคะผ่านความแย่ๆมา แล้วก็เอ่อใครที่มีปัญหาในเรื่องของ อะไรต่างๆที่มันเป็นเป็นในเรื่องของเอกสาร นะคะ ก็น่าจะมีอะไรที่คืบหน้าที่ดีขึ้นด้วยนะคะมีอะไรที่คืบหน้าที่ดีขึ้นส่วนในบางเคสจะมีโอกาสมากๆเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวเองเลยค่ะย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานได้ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล นะคะก่อนหน้านี้บางท่านพยายามอยากจะไปก็ยังจังหวะก็ยังไม่ใช่ตอนนี้มีโอกาสได้ไปแล้วก็โชคดีถึงไปถึงไปอ่ะบางท่านก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางทุกอย่างมันก็น่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางด้วยเช่นกันนะคะก็คือในเรื่องของการเงินของคุณนี่แหละนะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานนะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกมุมไหนของประเทศไทยก็อาจจะมีโอกาสได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้ เม็ดเงินเริ่มหมุนเวียนค่ะและบางท่านก็จะมีโชคการเงินด้วยโชคแบบไม่คาดคิดโชคแบบไม่คาดฝันเช่นกัน นะคะ อ่าอยากจะออกนอกเรื่องหน่อยได้ไหมมีคอมเมนต์มาพูดคำว่านะคะเยอะเกินไปบางทีก็อยากจะลดลดนะมันพยายามแล้วนะ นะคะอยากจะให้เข้าใจตรงนี้ว่าอยากพยายามจริงๆ โอเคมาดูมาดูในเรื่องของโชคลาภค่ะ เนี่ยพอนึกขึ้นได้ก็เอาเอาอีกละพูดอีกละ นะคะค่ะอย่างเงี้ย โชคลาภค่ะ ต่างถิ่นแดนไกลค่ะ การเดินทางไกล การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจะเกิดโอกาสเกิดโชคเกิดความสำเร็จแต่ใครไม่มีได้ใครไม่ได้มีเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ใช่บอกว่าคุณต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะแต่คุณจะมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วสู่ความสำเร็จด้วย บางท่านย้ายบ้านย้ายเมืองก็มี จุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จุดเปลี่ยนแปลงแบบปุบฉับพลันหรือบางท่านอยู่ดีโอ้โหได้ไปทำงานอ่ะ เอ่อภายในองค์กรอาจจะยกย้ายอย่างเงี้ยได้ไปทำงานนะคะปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายอย่างเงี้ยได้ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลปุบปับฉับพลันอย่างเงี้ยไปดูงานไปไปเจรจาการงานอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะนำพาโอกาสความสำเร็จการติดต่อการเจรจาใดๆก็ประสบความสำเร็จ นะคะ ส่วน ชาวมีนขอดูนิดนึง ส่วนปัญหาอุปสรรคใครทำอะไรไม่รับหลัง <coughs> นะคะใครทำอะไรลับหลัง ใครที่ไม่ดีกับเรา คุณก็เอาชนะมาได้แหละปัญหาตรงนั้น ต่อไปนี้เป็นชั่วโมงทำเงินแล้วค่ะ มันคือชั่วโมงทำเงินของคุณ ชั่วโมงความมั่นคงของคุณ คิดจะเริ่มต้น วางแผนอนาคตจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในโชคชะตาชีวิตจะเกิดขึ้นและโดยเฉพาะบอกแล้วว่าปีหน้า นะคะปีหน้า เมษาพฤษภาเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วค่ะดาวสามดวงตีเทพยักษ์ใหญ่ย้ายราศีเนี่ย โอเค บางท่านได้ทรัพย์ได้สิน บางท่านได้บ้านนั่นคือโชคชีวิต นะคะหรือบางท่านคุณอยากจะขายบ้านก็ได้ขายทรัพย์ขายสินก็ได้ก็คือโชคชีวิตเช่นกันบางท่านได้ทรัพย์สินทรัพย์เก่าอย่างเงี้ยการจัดการอะไรต่างๆนานาที่มันยังคาราคาซังอย่างเงี้ยก็สำเร็จไปลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วย ดวงหมายถึงอะไรการจบสิ้นปัญหาค่ะ การจบสิ้นปัญหาการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่คุณจะพบความรุ่งโรจน์ ความเพียรพยายามเท่านั้นนะคะต้องบอกไว้นิดนึงว่าความเพียรพยายาม อ่ามีอะไรอีกสุขภาพร่างกาย เสาไปเล็งอริ ไปตีโกนมัน เอ่อเสาไปเล็งอริไปตีโกนมรณะด้วย สุขภาพร่างกาย ใครที่มีปัญหาสุขภาพร่างกายภายในที่ผ่านมาก็ต้องมีเกณฑ์การรักษาสุขภาพ นะคะหรือคุณกำลังจะตัดสินใจรักษาสุขภาพการผ่าตัดการผ่าเจาะอะไรใดๆก็แล้วแต่มันก็จะดีขึ้นปัญหาสุขภาพอะไรใดๆที่คุณพยายามรักษามาก็จะดีขึ้นนะคะตรงนี้ได้ทั้งคุณและได้ทั้งคนในครอบครัว นะคะทั้งคุณและคนในครอบครัว ผู้ใหญ่ได้ไหมได้ นะคะผู้ใหญ่ได้ หรือคุณก็ได้บางท่านอาจจะแบบว่า อยากจะเสียเลือดเล็กๆน้อยๆก็แน่นอนเสาเสียเลือดได้ นะคะแก้ดาวได้ ไปอยากจะเสียเลือด ฉีดนู่นเติมนี่ก็เจ็บเจ็บตัวเขาเรียกว่าเสียเลือดเล็กน้อยนะคะอันนั้นก็เป็นการแก้ดาวไป ส่วนท่านใดที่แบบว่า เอ่อ ตรงนี้ใช่ไหมขอดูหน่อยนะ โอเค ส่วนท่านใดมีมีมีในเรื่องของสุขภาพจริตอารมณ์แปรปรวนอารมณ์สวิงอารมณ์แพนิคต่างๆนานาดาวดาวราหูทับ ราหูทับเหมือนคนแปรปรวนอารมณ์จริตแปรปรวนต่างๆนานาแพนิคต่างๆนานาทุกอย่าง เราเชื่อว่าเดี๋ยวคุณจะมีทางออกเราเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็กำลังจะมีความคิดตัดสินใจในการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะโลกกำลังหมุนดาวกำลังหมุนนะคะตรงนี้ เรื่องของครอบครัวนะคะมาดูเรื่องของครอบครัวครอบครัวคือ เพราะดาวเสาร์เนี่ยก็ไปตีโกนกับพันธุ นะคะก็เลยมองว่าอ่ะครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ได้มองแค่คู่รักนะ บ้านอย่างเงี้ย ทรัพย์สินอย่างเงี้ย โชคบ้านโชคบ้านมา โชคทรัพย์สินมา อ่ะ ตอบมาให้แล้ว บ้านใหม่ บางท่านก็บอกแล้วว่าได้ย้ายบ้านใหม่บางท่านก็ได้ทำบ้านใหม่ นะคะบางท่านได้จัดการในเรื่องของทรัพย์สิน นะคะที่มันคาราคาซังที่คุณเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาราคาซังไปเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาติมา ทุกอย่างก็ต้องมีเกณฑ์การจัดการค่ะ ปัญหากับเครือญาติบางท่านก่อนหน้านี้ก็ผิดใจกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ เอ่อความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน ก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ นะคะก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ อ่า ส่วนบางท่านมีปัญหากับเครือญาติจริงๆนะ บางเคสเป็นแบบนี้นะเครือญาติเฉยๆนะคะเครือญาติไม่ว่าญาติสนิทหรือญาติไม่สนิท หรือญาติห่างๆหรือญาติใครญาติฝั่งไหนก็ตามเนี่ย ปัญหาถ้ามันมากเกินไปก็ต่างคนต่างอยู่ นะคะตรงนี้เขาฟ้องมาว่าถ้าปัญหามากเกินไปมันก็ต่างคนต่างอยู่อืม โอเค มันก็คือการจบสิ้นปัญหานี่แหละ ส่วนภายในบ้านถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพร่างกาย รักษาค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะรักษาแล้วก็ใช้ระยะเวลา แล้วก็บ้านมีอีกหนึ่งอย่างบางท่านจะได้ไกลบ้านไกลเมืองนะคะตรงนี้ไม่ว่าคุณอยู่ซิกไหนจะมีโอกาสได้ไกลบ้าน หรืออารมณ์ประมาณว่า จะมองในรูปแบบแบบนี้ได้นะชาวมีน มันอาจจะมีโอกาสงานอีกหนึ่งทางเลือกของคุณอะที่ทำทำงานทำธุรกิจเปิดธุรกิจ ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นั่นคือมองในอีกหนึ่งมุมมองนะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย ชีพจรลงเท้าแต่จริงๆมีน่ะถ้าชีพจรลงเท้าก็จะดีคุณอาจจะไม่ได้ย้ายไปไกลๆหรอกไปต่างถิ่นแดนไกลหรอกแต่คุณเหมือนกับว่าชีพจรลงเท้าไปนู่นไปนี่มั่นไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรอย่างนั้นอ่ะก็จะเด่นไปพักผ่อนไปเที่ยวนะคะมันก็เป็นการรีแลกซ์ตัวเองนะ โอเค น่าจะประมาณนั้น ในเรื่องของบ้านแล้วก็ที่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญก็มองว่านะจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะคะสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่อ่าส่วน บางเคส ได้โชคบ้าน ได้โชคใหญ่จากบ้านได้โชคใหญ่จากทรัพย์สิน เปลี่ยนมือได้ นะคะเปลี่ยนมือได้ได้มาได้ขายออกได้ได้ทั้งนั้นนะคะตรงนี้คุณกำลังจะมีโชคใหญ่จากทรัพย์สินนะคะ หรือกำลังได้บ้านใหม่ไปเลยก็มีก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรอดูบทสรุปซิของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง คร่าวๆนะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ดาวเสาร์นะคะก็ไปโยกในตำแหน่งการเงินก็ไปโยกในเออก็ไปตีโกนพันธุนะคะตีโกนในมรณะนะคะแล้วก็ไปโยกถึงการงานนะคะอะไรแบบนั้นเล็งอลิอ่ะบอกคร่าวๆก็คือเรื่องงานเงินสุขภาพร่างกายเรื่องของอะไรทรัพย์สินเรื่องของบ้านเรื่องของผู้ใหญ่แค่นี้เองนะคะ เรื่องของความรักอ่ะอ่ะมันก็อาจจะเกี่ยวแต่ตรงนี้จะบอกแค่ว่าใครก็ตามที่มีปัญหาความรักต่อกันนะใหญ่ๆหนักๆมันก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่ดีนะคะ เตรียมความพร้อมการเปลี่ยนแปลงเพราะเสาร์จะทับลักในปีหน้าเป็นคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงดาวเสาร์กับดาวประจำตัวของคุณนะมันคือคู่ปฏิวัติคู่เปลี่ยนแปลง และเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ด้วย โชคมาค่ะโอกาสอะไรใดๆก็ได้กำลังจะเกิดขึ้นดวงชะตานะคะเขาก็จะ ดวงชะตาเขาอาจจะหมายถึงว่า จะทำให้คุณน่ะได้โอกาสอะไรต่างๆนานาซึ่งหนึ่งน้อยเนาะอย่างน้อยๆความสำเร็จนะคะอย่างน้อยๆความยุติธรรมกับดวงของคุณอย่างน้อยๆอะไรที่มันเป็นของของคุณอะไรที่มันเป็นโชคของคุณมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยพูดคำนะคะอีกแล้วมีคนว่ามานะหลายรอบ หลายหลายก็แทบทุกไม่ใช่หลักของราศีมีนนะก็ทุกมีคอมเมนต์มาแทบ ทุกราศีนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าก็อยากจะพยายามลดแล้วอะนะคะอยากจะพยายามลดแล้ว บางทีมันก็ รู้สึกอึดอัด อ่ะมาดูกันค่ะ การวางแผนอะไรใดๆต่อจากนี้ไปเตรียมความพร้อมการเปลี่ยนแปลงวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตวางแผนการเริ่มต้นนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณยังไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรถึงแม้ว่าตอนนี้ความคิดอะไรจริตของคุณยังสับสนยังลัวเลยังแปรปรวนก็ตามแต่คุณต้องวางแผนการเริ่มต้นชีวิตเพราะโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่จะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงที่เป็นโชคให้กับชาวราศีมีนนะโอเคความรัก ปีหน้าฟ้าใหม่ ปีหน้าฟ้าใหม่เรื่องของความรักนะคะอยากจะบอกว่าปีหน้าฟ้าใหม่ ในเรื่องของความรักอยากจะเปิดใจตอนนี้มีคนเข้ามาคุยก็คุยไปนะคุยก็คุยไปคุยแบบคุยไปก่อนดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะมีจุดลงตัวเองก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวราศีมีนขอให้ชาวราศีมีนถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ขอให้สมหวังสำเร็จรุ่งโรจน์ นะคะ อ่า มีเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ก่อนหน้านี้กี่ปีมาแล้วอ่ะปีหกสิบหรือปีหกสิบเอ็ดเนี่ย อ่ะไปถามรุ่นพี่ธนูได้เลยเขามีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเสาทับลักเขาอะนะคะเสาทับลักเขาอะจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่คู่ปฏิวัติเขาเรียกว่าคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะคะอารมณ์ประมาณนั้นก็จะส่งผลดีกับคุณและจุดเปลี่ยนเลยล่ะนะคะจะส่งผลดีก็เชื่อว่าต้องเป็นผลดีกับคุณด้วยมากๆด้วยค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จมีความเจริญคิดจะทำอะไรวางแผนเตรียมความพร้อม นะคะโอกาสดีๆความสุขความสมหวังสมปรารถนาจะมาเยือนแล้วค่ะ ใครที่เป็นชาวราศีมีนพิมพ์เลขตองห้ามาได้นะ เอาตองนะ จะได้รับทราบว่าเออคุณฟังมานะคะ อ่า คุณฟังมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวว่าจะค่อยๆปรับเปลี่ยนว่าเออพิมพ์อะไรดี จะได้รับทราบว่าเออฟังมาถึงตรงนี้ ไม่ไม่มีอะไรนะ ไม่มีการสร้างคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้น ว่าอุ๊ยพิมพ์แล้วรวยพิมพ์แล้วมีโชคพิมพ์แล้วอะไรไม่มี แค่เฉยๆว่าเออพิมพ์มาจะได้รับทราบว่ายังมีผู้ฟังผู้ติดตามฟังถึงจบคลิปตรงนี้อยู่ ก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้พูดคนเดียวอะนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ เอฟ ซี ที่อุปถัมภ์ช่องด้วย แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เช่นกันขอขอบคุณทุกๆท่านขอให้ทุกท่าน นะคะ เออมีความรุ่งโรจน์จากนี้สืบเนื่องไปค่ะ สวัสดีค่ะ